ถ้าใครยังจำกันได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะคะ คุณจาตุรนต์ ฉายแสงเนี่ยออกมาประกาศนะคะว่าจะเริ่มต้นเดินทางในเส้นทางพรรคการเมืองใหม่นะคะ แล้วก็จะสร้างพรรคการเมืองที่ไม่ได้อยู่ใต้นายทุน แล้วก็ไม่ได้อยู่ภายใต้หัวหน้าพรรคนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ค่ะ คุณจาตุรนต์เนี่ยนะคะจะกลับมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นการยุติพรรคเส้นทางใหม่แล้วนะคะ วันนี้ทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ก็นำทีมนะคะ รับคุณจาตุรนต์ ฉายแสงค่ะ พร้อมทั้งอดีตสมาชิกพรรคนะคะ เปิดเผยว่าพร้อมที่จะร่วมอุดมการณ์สร้างประชาธิปไตยไร้เงื่อนไขทางการเมือง และให้เป็นไปตามกระบวนการของพรรคค่ะ โดยวันนี้นะคะ คุณหมอชลน่าน ศรีแก้ว สสน่านค่ะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยคุณประเสริฐ จันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรค คุณสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ ประธานที่ปรึกษาพรรค คุณชัยเกษม นิติสิริ ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองของพรรค คุณพงศักดิ์นะคะ นายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลี คุณภูมิธรรม เวชยชัย คุณชูศักดิ์ สิรินิลค่ะ กรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยค่ะ มีการต้อนรับนะคะ คุณจาตุรนต์ ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี คุณวุฒิพงษ์ ฉายแสง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณธิติมาฉายแสงค่ะ อดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายแพทย์ภูมินทร์ ลีธีระประเสริฐ อดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และคุณสุรชัยชินชัย อดีตคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคไทยรักษาชาติที่เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะคะ วันนี้คุณหมอชลน่านกล่าวค่ะว่าพรรคเพื่อไทยมีความยินดีอย่างยิ่งเลยในการดำเนินการตามเจตนารมณ์ของพรรค เป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน ประกาศว่าแลนสไลด์ในการขอฉันทามติจากประชาชน โดยเราพร้อมขอความร่วมมือรับผู้มีอุดมการณ์เช่นเดียวกันกับพรรคเข้ามาทำกิจกรรมการเมือง ร่วมกันกับทางพรรคนะคะ นำโดยคุณจาตุรนต์อดีตรักษาการพรรคไทยรักไทยและคณะเข้ามาร่วมงานกับพรรค ก็เลยขอต้อนรับทุกท่านด้วยความขอบคุณยิ่ง ขณะที่คุณจาตุรงค์ค่ะกล่าวว่า หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเลขาธิการพรรคได้ให้เกียรติเชิญตนและคณะเข้ามาร่วมงานกับทางเพื่อไทย หลังจากที่ได้พิจารณาถึงปัญหาของบ้านเมืองในวันนี้ รวมทั้งอุดมการณ์ต้องทำงานเพื่อประชาชนและประชาธิปไตยที่มีเป้าหมายทำงานเพื่อชีวิตใหม่ เพื่ออนาคตที่ดีของพี่น้องประชาชน รวมถึงกติกาที่เอื้อให้ประชาชนสนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย เพื่อให้มีความพร้อมในการแก้ปัญหาประเทศคุณจาตุรนต์กล่าวต่อนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามองว่าประเทศไทยต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้ว รัฐบาลต้องเปลี่ยนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาประชาชนได้ดีกว่าเดิม เปลี่ยนแปลงเพื่อหยุดยั้งอำนาจเผด็จการ และเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ด้วยเหตุผลนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ ประชาธิปไตยใครที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องผนึกกำลังกันให้เข้มแข็งเพื่อบรรลุเป้าหมายเปลี่ยนรัฐบาลที่แก้ปัญหาประชาชนได้เพื่อจะปูทางออกไปสู่ประชาธิปไตยทำให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้าซึ่งคุณจาตุรนต์นะคะบอกว่าเราพบว่าวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยกำลังจัดกระบวนรวบรวมคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ที่เคยประสบความสำเร็จรวมทั้งดึงคนรุ่นใหม่ด้วยที่จะมาสร้างพรรคการเมืองให้เข้มแข็งท่านหัวหน้าพรรคก็ได้ชักชวนให้กลับมาทำงานที่พรรคเพื่อไทยซึ่งเรามองว่าการกลับมาพรรคเพื่อไทยทำงานร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจะเป็นการผนึกกำลังฝ่ายประชาธิปไตยให้เข้มแข็งเพื่อบรรลุเป้าหมายเปลี่ยนรัฐบาลที่สามารถแก้ไขปัญหาของประเทศไทยและเป็นประชาธิปไตยได้เราหวังว่าจะร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยและทำงานอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ประชาชนผิดหวังนะคะอันนี้คือคำกล่าวของคุณจาตุรนต์ในวันนี้ค่ะก็สรุปก็คือว่ากลับมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ประกาศว่าจะเดินหน้าตั้งพรรคใหม่เป็น ภารกิจที่ต้องทำนะคะแต่ว่าวันนี้ก็อย่างที่เป็นข่าวค่ะกลับมาอยู่กับเพื่อไทยแล้วนะคะ
ครับผมนอกจากเรื่องการกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคนะครับมีอีกเรื่องการเมืองหนึ่งที่จะต้องติดตามเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของผู้ว่ากทมครับพี่กอย่ามี 2-3 วันนี้กระแสเรื่องของผู้ว่ากทมก็กลับมาอีกแล้วนะครับมีหลายพรรคเปิดตัวผู้สมัครใช่ไหมครับแล้วก็มีข่าวลือกระแสข่าวต่างๆนะครับแม้ว่ายังไม่มีกำหนดเลยว่าช่วงที่จะเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยจะเป็นช่วงไหนนะครับเมื่อวานนี้นายกพูดไปเหมือนกันนะครับว่าอาจจะเป็นประมาณไม่เกินกลางปีหน้านะครับกลางปี65นั่นเองนะครับก็อาจจะต้องรอดูเรื่องของช่วงการเลือกตั้งกันก่อนแต่ว่าสำหรับตัวผู้สมัครกระแสข่าวต่างๆก็ออกมาในช่วงนี้คึกคักกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางเรื่องของผู้ว่าหมูป่านะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักคำนี้กันดีนะครับผู้ว่าหมูป่าหรือว่านายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะครับก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าไม่ได้ลงไม่ได้จะสมัครลง
คุณณรงค์
ผู้ว่ากทมในนามของพรรคพลังประชารัฐนะครับวันนี้นะครับที่อาคารเรือนแพขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลบางปรอกอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับจังหวัดปทุมธานีเนี่ยนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีก็ได้ยืนยันคุณสมบัติไม่ผ่านที่จะลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีก็ได้กล่าวว่าคนที่เคยทำงานกับผมมาตลอดจะรู้ว่าผมจะให้ความเห็นอย่างหนึ่งว่าทุกคนมีหมวกที่สวมคนละบทบาทหากเราสวมบทบาทใดแล้วเราก็อยากจะทำบทบาทนั้นให้ดีที่สุดวันนี้ ผมเลือกสวมบทบาทราชการ ซึ่งผมเรียนวิศวะมาแต่คุณแม่อยากให้ผมรับราชการ เมื่อผมมารับราชการแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุด ผมกราบเรียนว่าในระบบราชการที่ผ่านมา ผมเติบโตมาจากกรมที่ดิน เราปฏิรูปมีระบบคอมพิวเตอร์ ลดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันลงไปได้ ผมและทีมงานหลายคนได้พัฒนาระบบแอปพลิเคชัน เพื่อให้ประชาชนได้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินได้สะดวก ทำให้ประชาชนลดค่าใช้จ่าย จนกระทั่งทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ให้โอกาสได้รับตำแหน่งเป็นผู้ตรวจกระทรวงมหาดไทยนะครับ ต่อมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง แล้วก็จังหวัดปทุมธานี ก็จะเห็นว่าทุกพื้นที่นะครับ ที่ผมอยู่ผมทำงานเต็มที่จริงๆ ความสุขของผมก็คือการได้เห็นประชาชนมีความสุข เห็นประชาชนยิ้ม เมื่อผมสวมหมวกราชการ ผมก็สวมหมวกข้าราชการให้ดีที่สุดนะครับ
อืม
และความภาคภูมิใจของงานราชการก็คือการเดินทาง จากการเดินจากราชการไปจนเกษียณอายุราชการอย่างสง่าผ่าเผย นี่คือความตั้งใจจริงๆ หากเกษียณอายุราชการแล้วผมก็อยากจะสอนหนังสือนะครับ ตลอดที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ นายณรงค์ศักดิ์ก็ได้กล่าวว่าการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ตามธรรมเนียมเนาะก็จะต้องย้ายทะเบียนบ้าน เหมือนกับที่นายอำเภอจะต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในบ้านพักในอำเภอนั้นๆ การที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็เช่นกัน ก็จะต้อง ย้ายทะเบียนบ้านเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับนายณรงค์ศักดิ์ก็มองว่าเราไม่ใช่คนในพื้นที่นั้นมันไม่เหมาะสมนายอำเภอก็ต้องอยู่ในอำเภอของตนเอง อยู่ในบ้านพักของนายอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ต้องย้ายทะเบียนบ้านเข้าจังหวัดนั้นๆ เมื่อผมไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ผมก็ย้ายทะเบียนบ้านจากกรุงเทพเข้าจังหวัดเชียงราย จากนั้นก็ย้ายมายังจังหวัดพะเยา ย้ายไปลำปาง แล้วก็ย้ายมาจังหวัดปทุมธานี ซึ่งวันนี้ทะเบียนบ้านของนายณรงค์ศักดิ์นะครับ ก็อยู่เลขที่ 6 ถนนเทศปทุม ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ผมเชื่อว่าคุณสมบัติลงสมัครผู้ว่ากทมเป็นไปไม่ได้ แต่ผมคงไม่ตอบเองให้ทุกคนไปหาข้อมูลดีกว่า เพราะผมเห็นว่าสื่อมวลชนทุกคนก็หาข้อมูลอยู่แล้ว ผมเองเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะสมัคร แต่ผมก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆคน และผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนที่พยายามจะทาบทาม หรือเชิญชวนให้เกียรติเราในตรงนั้น เพราะผมเชื่อว่าการที่มีคนมาสอบถาม หรือแม้แต่มีประชาชนกลุ่มหนึ่ง ก็ยังบอกว่าอยากให้ผู้ว่าไปช่วยที่กรุงเทพ ถือว่าผมได้รับเกียรติยศอย่างสูงที่ได้รับเกียรติตรงนั้น แต่ในอีกมุมก็ คนมองว่าผมเพิ่งจะอยู่จังหวัดปทุมธานีได้เพียง2เดือน แล้วผมเลือกไปทำงานที่อื่น ผมจะตอบพี่น้องชาวปทุมธานีได้อย่างไร ว่าผมไม่รักคนปทุมแล้วหรือ
อืม
ที่ผ่านมาผมอยู่จังหวัดเชียงราย
อืม
ลำปาง พะเยา ผมทำงานในพื้นที่ให้เขาอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าใน3จังหวัดที่ผ่านมา คนรักผมมีมากกว่าคนที่ไม่ชอบขี้หน้าหรือว่าเกลียดผม ผมจึงถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของตัวผมเอง และเกียรติยศของครอบครัวแล้ว วันนี้มาอยู่จังหวัดปทุมธานี หากถามคนปทุมธานีก็เชื่อว่าจะเห็นความแตกต่าง ผมก็เชื่อว่าแผนที่เราคิดได้อยู่นะครับ บรรลุวัตถุประสงค์ และเป็นผู้ว่าปทุมธานีต่อ นะครับ อันนี้ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายณรงค์ศักดิ์นะครับ แล้วก็ยังยืนยันว่ายังอยากที่จะสวมหมวกของผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีต่อนะครับ จนเกษียณอายุราชการเลย
อืม
แล้วหลังจากที่เกษียณอายุก็ยังอาจจะมองว่าอยากกลับบ้านไปดูแลครอบครัวนะครับ ไม่ได้ มองว่าอยากที่จะมาลงเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับผม
ค่ะสรุปก็คือชื่อของผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะคะถูกพับไปหลังจากก็คงจะต้องติดตามกันต่อว่าพรรคพลังประชารัฐจะมีคนอื่นอีกไหมเพราะว่าชื่อตอนนี้ต้องยอมรับมี2ชื่อนะคะก็คือชื่อของผู้ว่าณรงค์ศักดิ์แล้วก็คุณอัศวินนะคะก็ถ้าผู้ว่าณรงค์ศักดิ์บอกว่าไม่ลงแล้วก็อาจจะเป็นชื่อเดิมหรือไม่ยังไงต้องติดตามกันต่อหลังจากนี้หลังจากที่แต่ละพรรคตอนนี้ก็ทยอยเปิดตัวมาต่อเนื่องนะคะ